สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงคนที่เกิดวันจันทร์กันดีกว่านะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ เป็นดวงความรักโดยทั่วไปโดยปกติ พื้นดวงของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ไม่ได้เปิดไพ่นะคะ แต่เราจะพูดถึงลักษณะความรักพื้นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะดูเป็นแบบตลอดชีวิตเลยนะคะ ว่าดวงพื้นดวงความรักของคุณเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณรู้ตัวไว้เลยนะคะ ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากกับเพศตรงข้ามนะคะ คุณเป็นคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวลมากนะคะ เป็นคนที่แบบใครฟังแล้วก็แบบลุ่มหลงอยากฟังอยู่ตลอดเวลา <laughs> คือเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะคะ กิริยามารยาทนะคะ ดีงามอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ แถมเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ ขี้สง ขี้สงสาร ใจอ่อน มองโลกในแง่ดีนะคะ คือแบบโอ้โห ผู้หญิง ผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็เป็นคนที่แบบ โอ้โห เรียบร้อยมาก เป็นคนนุ่มนวล เป็นที่หลงไหลของสาวๆนะคะ เป็นคนส่วนใหญ่นะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย คุณจะเป็นคนที่รักสวยรักงาม มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ เป็นที่รักใคร่ของผู้คนเลยทีเดียวนะคะ แต่บางครั้งนะคะ ด้วยความที่ออกแนวแบบนิสัยผู้หญิงนะคะ ก็จะมีแนวตรงกันข้ามเหมือนกันนะคะ บางครั้งคุณก็จะแบบเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจ ดื้อรั้น ขี้งอน แสนงอนนะคะ เอาแต่ใจตัวเองเป็นบางครั้งนะคะ และด้วยความนะคะ ที่คุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากเนี่ย มีมนุษยสัมพันธ์ดีที่ดีมากนะคะ ทำให้คนเข้ามาจีบมาชอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ คือ คือคนวันจันทร์เนี่ยเป็นดวงของคนเจ้าชู้เลยทีเดียวนะคะ มากคู่ครองนะคะ รักง่ายหน่ายเร็วนะคะ คือบทจะรักเนี่ย รักแบบไม่มีเหตุผลน่ะ รักเลย ชอบคนนี้รักนะคะ และเป็นคนที่รักใครแล้วแบบชอบรักใครชอบใครก็ทุ่มเททุ่มหมดใจเลยนะคะ เป็นความรักที่แบบรักโรแมนติก เพ้อฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุ่มหมดเลย ทุ่มหมดใจนะคะ แล้วมันเลยเป็นเหตุนะคะ ทำให้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ส่วนใหญ่จะผิดหวังในเรื่องความรักอยู่เสมอนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว จิตใจดี ขี้สงสาร อ่อนหวาน อ่อนโยน และเชื่อคนง่ายนะคะ จึงถูกหลอกลวง และทำให้เสียใจในเรื่องความรักอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ จึงอยากจะบอกว่านะคะ ควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนะคะ ให้แน่ใจ ให้มั่นใจ ให้แน่นอนว่า เอ้ย คนเนี้ยใช่แล้ว คนเนี้ยคือความรักนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องคู่ครองความรักเนี่ย ต้อง ต้องมั่นใจนะคะ ใช้เวลาศึกษากันหน่อยนะคะ เอ่อ คือต้องใช้แบบความสุขุมรอบคอบเลยในการตัดสินใจนะคะ เพราะความคือความอ่อนไหวอ่อนใจอ่อน และใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในเรื่องความรักเนี่ย มันจะนำพามาเป็นเหตุ และมันเป็นเหตุทำให้เสียใจในภายหลังได้นะคะ อันนี้ก็เตือนไว้นะคะ ถ้าคุณใช้เวลาและเหตุผลในการตัดสินใจเนี่ย มันจะดีกว่าในการใช้อารมณ์นะคะ ศึกษากันหน่อยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เรื่องความรักนะคะ คุณจะมี มีความสับสนทุกครั้งที่คุณมีความรักเนี่ย ก่อนที่คุณจะตกลงปรงใจเนี่ย คุณจะมีความสับสนอยู่ตลอดเวลานะคะ คือเหมือนแบบ เออ เลือกคู่ยาก ตัดสินใจยาก เลือกไม่ถูกเลยว่าจะแบบ เอ๊ะ คนนี้ดีไหม คนนี้เนี่ยใช่หรือยัง ใช่คู่หรือยังนะคะ คุณจะมีความสับสนทุกครั้งที่คุณมีความรักนะคะ คือเหมือนแบบ เออ เลือกยาก มันทำให้คุณปวดหัวเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ย การใช้เวลาศึกษาดูใจกันยาวๆเลยนะคะ ต้อง ต้องเน้นยาวลากเลยนะคะ ยาวๆเนี่ย มันจะช่วยได้นะคะ หรือทางที่ดีนะคะ ปรึกษาผู้ใหญ่เลย ผู้ใหญ่เนี่ยจะให้ความช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา ให้ ให้ช่วยคุณเลือกว่างั้นเถอะนะคะ ช่วยคุณเลือก ช่วยคุณศึกษาคนคนนั้น ให้คำปรึกษาคุณเกี่ยวกับความรักหรือคนคนนั้นได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้คุณใช้เวลาใช้เหตุผลในการเลือกคู่นะคะ แล้วชีวิตคู่ของคุณเนี่ยจะได้ไม่ผิดหวังอยู่ร่ำไปนะคะ ขอให้คุณวันจันทร์ทุกคนนะคะ มีความสุข โชคดีในเรื่องความรัก คบกันยาวนาน มีความรักที่มั่นคงยาวนานนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ช่องรัตนมณีพรหมญาณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ